สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Facebook แล้วก็ Messenger ของ Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการปิดการ on Facebook รวมถึงปิดการ on Messenger กันนะคะ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เพื่อนๆ หรือว่าใครก็ตามค่ะ รู้ว่าเรามีการ on Face หรือว่า on Messenger กันอยู่นะคะ ขั้นแรกมาดูที่ Facebook ก่อนนะคะ เข้ามาที่ Facebook เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อยู่ที่หน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่ขีดสามขีดด้านบน ถ้าเป็น iPhone เขาก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้เลื่อนลงมานะคะ มาเลือกคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่านะคะ เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็จะเจอคำว่าสถานะกำลังใช้งานตัวนี้ค่ะ ให้เราเลือกเลยค่ะ อาจจะเห็นว่าแสดงเมื่อคุณกำลังใช้งานใช่ไหมคะ ก็คือตอนนี้จะเป็นการออนอยู่ค่ะ ถ้าเราต้องการปิดการใช้งานก็ให้เราโยกสวิตช์ตัวนี้มาเป็นสีเทานะคะ ระบบก็จะขึ้นว่าปิดสถานะที่กำลังใช้งานอยู่ใช่หรือไม่ ตรงนี้เราต้องเข้าใจนะคะว่า คุณจะไม่เห็นว่าเพื่อนและผู้ที่ติดต่อของคุณกำลังใช้งาน หรือเพิ่งใช้งานเมื่อเร็วๆนี้ ถ้าเราปิดการออนเพื่อนก็จะไม่เห็นสถานะการออนของเรารวมถึงเราก็จะไม่เห็นสถานะการออนของเพื่อนด้วยนะคะ อ่า ถ้าเราต้องการปิดก็มาปิดตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ให้เรามาปิดตรงนี้นะคะ อ่า เท่านี้ค่ะ ก็จะเป็นการปิดสถานะกำลังใช้งาน หรือว่าปิดการออนไลน์ของ Facebook เราอยู่ค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อมามาดูที่ Messenger นะคะ ก็เข้ามาที่แอป Messenger นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า มาอยู่ที่หน้าหลักหน้าแชทใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าสถานะกำลังใช้งานตรงนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นการเปิดใช้งานอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าต้องการปิดก็มาโยกสวิตช์มาด้านขวานะคะ ระบบก็จะขึ้นมาเหมือนกับเมื่อกี้ค่ะ ถ้าเราต้องการปิดก็มาเลือกที่คำว่าปิดนะคะ อ่า เท่านี้ค่ะ เขาก็จะปิดการออนไลน์ของ Messenger ให้กับเราอะค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปรีสตาร์ทเครื่องรอบหนึ่งนะคะ เพื่อว่าให้ระบบเขาทำงานตามคำสั่งของเราค่ะ หรือว่าถ้าของเพื่อนคนไหนที่ปิดสถานะออนไลน์แล้วแต่ว่า Facebook กับ Messenger ยังออนอยู่นะคะ ก็ให้เรารออีกสักวันหนึ่งนะคะ ซึ่งการเจอตรงนี้ค่ะ อาจจะน้อยมากที่จะมีการเจอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าแก้ยังไงก็ไม่หาย ก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ค้นหาคำว่า Facebook ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้เรามาอัปเดตนะคะ ตรงนี้ให้เขาเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน รวมถึงตัว Messenger ด้วยนะคะ อ่า อันนี้คืออัปเดตแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้ได้เลยถือว่าเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน แต่ถ้ายังไม่อัปเดตก็ให้มากดที่อัปเดตนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการปิดการออนไลน์ของ Facebook แล้วก็ Messenger นะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ